สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมใหม่นะครับ <laughs> นะวันนี้ก็นะครับเริ่มต้นด้วย อี พี หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่งเนี่ยเราจะมาทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่เราจำเป็นต้องใช้กันก่อนนะครับ ผมก็จะมีเข้ามาแบ่งปันนะครับ สามแอปด้วยกัน แอปแรกเลยก็คือแอป Remove นะครับ แอป Remove เนี่ยเป็นจริงๆมันเป็นเว็บไซต์นะครับ ใช้ในการตัดรูปได้ดีมากนะครับ ไปติดตั้งแอป Remove กันก่อนเลยนะครับ วิธีการติดตั้งแอป Remove นะครับ ให้ทำการค้นหาที่ Google นะครับ พอเข้าที่ Google แล้วนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Remove สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ อ่า นี่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้หน้าจอของผมเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า Remove บี จี นะครับ ก็ให้แตะเข้าที่ Remove บี จี เลยนะครับ ถ้าของใครยังไม่ขึ้นก็ให้พิมพ์คำว่า remove ก่อนแล้วมันก็จะขึ้น remove บี จี แบบนี้นะครับ ให้ทำการแตะเข้าไป คลิกเข้าไปนั่นเอง คราวนี้เราก็จะเห็นตรงเนี้ยที่มันเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เขียนว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท รีมูฟ บี จี นะครับ เราก็คลิกเข้าไป ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ นี่คือหน้าหน้าของแอป Remove ใช้ในการตัดรูปนะครับ ตัดพื้นหลังนะครับ สามารถตัดพื้นหลังได้ทันทีนะครับ และผมจะมาบอกวิธีการสอนกันทีหลังนะครับ วิธีการตัด <laughs> ขอโทษขอโทษ วิธีการตัดนะครับ ตอนนี้ทำการติดตั้งก่อน ให้แตะที่สามจุดไข่ปลานะครับ ตรงมุมขวามือนะครับ คลิกเลย ตึ๊บ คราวนี้มันก็จะมีคำสั่งแบบนี้ขึ้นนะครับ ให้เข้ามาที่นะครับ ให้มาแตะที่เพิ่มลงในหน้าจอหลักตรงนี้นะครับ คลิกเลย ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ Remove เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์นะครับ เป็นเว็บไซต์ฟรีที่สามารถตัดรูปได้ดีมาก แบบเนียนกิ๊บในพริบตาเดียวนะครับ อันนี้ก็ขึ้นชื่อแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะทำติดตั้ง Remove ของเราเนี่ยที่หน้าจอหลัก ถ้าเราไม่ชอบ Remove ต้องการเปลี่ยนชื่อเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยการที่แตะมาแบบนี้นะครับ และทำการแก้ไขชื่อ แบบนี้ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ทำการเพิ่มหรือบันทึกก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการติดตั้งแอป Remove นะครับอ่าเดี๋ยวอันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปแอปต่อไปนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมแตะเพิ่มได้นะ เมื่อเพิ่มแล้วก็จะเป็นการบันทึกแอปที่หน้าจอนะครับ โอเคนะครับ แอปต่อไปนะครับ แอปต่อไปที่เราจะติดตั้งอีกหนึ่งแอปก็คือแอป Pixel Lab นะครับ Pixel แอป Pixel Lab เนี่ยเป็นการตกแต่งรูปนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันที่ดีๆอยู่ในนั้นเยอะมากนะครับ ของผมก็มีหลายแอป แต่วันนี้จะมาแชร์แบ่งปันในเรื่องแชร์ความรู้ในเรื่องของการใช้แอป Pixel Lab ก่อนนะครับ ก็ให้แตะเข้าไปที่ถ้าใครมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไร ถ้าใครยังไม่มีแอปนี้ติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ หน้าตา Play Store ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้ทำการค้นหานะครับ ตรงคำว่าค้นหาแอปและเกมของฉันนะครับ ให้ทำการคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Pixel Lab อ่า อย่างของผมเคยมีการค้นหาอยู่แล้วก็จะมีชื่อขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ให้พิมพ์คำว่า Pixel Lab แบบนี้ อ่า แล้วแตะคลิกเข้าไป คราวนี้แอปนี้ก็จะขึ้นและหน้าตาแอปนี้ก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ แอปแรกเลย Pixel Lab หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือแอป Pixel Lab นะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆก็แตะตรงหน้าจอผมเนี่ยมันจะเป็นคำว่าเปิด แต่ถ้าใครยังไม่มีแอปนี้อยู่ในเครื่องตัวเครื่องเลยเนี่ย จะขึ้นคำว่าติดตั้ง ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย แตะเพื่อติดตั้งแอปนี้ไว้ที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งแอปที่จะพาไปก็คือแอป KineMaster นะครับ เรายังอยู่ใน Play Store อยู่นะครับ ให้ทำการค้นหาใหม่นะครับ แก้ไขการค้นหาแบบนี้นะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยว่า KineMaster สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ แบบนี้ อ่า เห็นไหม เพราะว่า เอ ไอ อ่ะมันสามารถตรวจคำผิดคำถูกและสามารถประมวลผลให้เราได้ อย่างเงี้ยเราก็แตะเข้าไปคำว่า KineMaster เขาก็จะพาเรามาแบบนี้ นี่คือแอป KineMaster นะครับ เราก็แตะเข้าไปเลย นี่คือแอป KineMaster ที่เราจะใช้ในการตัดต่อในเรื่องของคลิปและวิดีโอนะครับ เป็นคลิปสั้นหรือวิดีโอรูปภาพนั่นเอง เราก็สามารถทำได้ในแอปนี้ ตรงหน้าจอผมเนี่ยตรงคำว่าเปิดเนี่ย ถ้าใครยังไม่มีอยู่ในเครื่อง ยังไม่มีแอปนี้อยู่ในเครื่อง จะขึ้นคำว่าติดตั้ง ให้เราแตะติดตั้งนะครับ เพื่อยืนยันในการเอ่อจัดเก็บแอปของเราไว้ในตัวเครื่องนั่นเอง เป็นการดาวน์โหลดแอปครับผม วันนี้สำหรับ อี พี หนึ่งเนี่ย เราก็จะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเหล่านี้ไว้ก่อน และ อี พี ที่สอง เราก็จะค่อยมาเริ่มเรียนรู้ในแต่ละแอปกันนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะครับ สวัสดีครับ